หินเจียร์ tanzu ตัวนี้หรือลูกหมู tanzu ตัวนี้นะครับขนาด 4 นิ้วโครงสร้างพวกนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์แปรงถ่านหรือมอเตอร์ brushless นะ คือแบบผมใช้งานเจ้าตัวนี้มาประมาณ 2 ปีแล้วยังคงใช้งานได้ดี นี่ มีปรับระดับได้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มี 3 เบอร์แล้วก็บอกสถานะของแบตเตอรี่ที่ตรงนี้ จับกำลังดีพอดีเลยแล้วก็ใช้งานแบบดีเลยจะใส่กับแบตเตอรี่แจ็คของเขาเนี่ยตรงนี้แจ็คจะเป็นแจ็คแบบ MT นะครับของ tanzu จะเป็น MT หรือ MT แบตเตอรี่ MT ของแจ็ค MT ของยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้ 21 โวลต์แรงดันไฟ 21 โวลต์นะใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวมา test ทุกคนแรงดีจริง ใช้งานดีจริงแรงดีจริง โอเค